รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
แชมป์จัดไปวันนี้ส่องความงาม Miss Thailand World สองพันสิบหก หก ปีที่เมืองทองรอคอยกับชัยชนะเหนือบุรีรัมย์
มันหลอนไหมเขาเริ่มคิดแล้วนะว่าคุณจะไม่มีทางชนะเขาได้เลยเนี่ย
ยังไงสักวันหนึ่งเนี่ยวันนี้มันต้องมาถึงอยู่แล้ว
อืม
ไททัน Dream Car ยู
Rolls Royce
โอ้
นี
หัวสูงครับเนี่ย
่
ทั้งหมดนี้ในรายการ
แชมป์จัดไป สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมแชมป์พีรพลครับ
และวิวพงษ์ชนกกันกลับค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการแชมป์จัดไปค่ะ ทางช่อง สาม Family ค่ะ ช่อง สาม นั่นเอง เวลาดีๆบ่ายโมงตรงนั่นเองค่ะ เปิดเจอกับเราสองคนได้เลยค่ะ
ครับวันนี้นะฮะครบเครื่องเหมือนเดิม
เรื่องอะไรบ้างเห็นพี่บอกว่ามีหนุ่มล่ำมาคะ
วันนี้เป็นวันประวัติศาสตร์ของแฟนๆเมืองทอง
ค่ะ อ๋อ
คุณรู้ไหมว่าตั้งแต่มีฟุตบอลไทยลีกมาเนี่ยฟุตบอลไทยเขาแข่งกันสองทีม
ค่ะ
อันนี้ผมกำลังพูดถึงช่วงสัมภาษณ์นะฮะวันนี้ช่วง Exclusive Interview
เออ ค่ะ
คุณรู้ไหมว่าเมืองทองกับบุรีรัมย์เนี่ยเมืองทองไม่ชนะบุรีรัมย์มาแล้วกี่นัด
น่าจะ
ยี่สิบนัด
ยี่สิบแล้วเหรอคะ
ยี่สิบนัดเจอกันไม่เคยชนะเลยแพ้สิบเอ็ดเสมอเก้า
ไม่เคยชนะเลยด้วย
หกปี
โอ้โห
แต่ว่าล่าสุดคุณผู้ชมครับ
นานมาก ค่ะ
ต้องขอแสดงความเสียใจกับช่างกล้องผมบางคนนะฮะเพราะเป็นแฟนบุรีรัมย์
ฮ่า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 
นั่งถ่ายอยู่วันนี้แหมดูหน้าตาดูเศร้าๆนะฮะมันเป็นกีฬาน้องเลย
เนี่ยครับ แอบร้องไห้แอบร้องไห้
เมืองทองบุกไปชนะบุรีรัมย์ถึงถิ่น สามศูนย์
อ๋อ
ผมก็เลยอยากรู้จริงๆว่าไอ้นัดนั้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
นั่นน่ะสิ
วันนี้ซุปเปอร์สตาร์ผมยังไม่เอ่ยชื่อ
ค่ะ
แต่ผมจะบอกว่าโกที่ดังที่สุดกองหลังที่ดังที่สุดกองกลางที่ดังที่สุดกองหน้าที่ดังที่สุดถ้าจะต้องสัมภาษณ์ใครแล้วแชมป์ก็ต้อง
จัดไป
จัดไป เอาที่สุดมา
แต่ละคนล่ำทั้งนั้นเลยแอบไปเห็นว่า
แต่ละคนขอบอกฮะซิกแพคนี่กระจายวันนี้คุณผู้ชมจะเห็นแชมป์จัดไป
วันนี้หนุ่มหล่อไปแล้ว
ที่ ที่ใส่ใจวันนี้คุณผู้ชมอาจจะตกใจว่าทำไมวันนี้มุมกล้องเราดีจัง
ค่ะ
นะครับเพราะวันนี้ในช่วงคุณวิวเนี่ยนะครับเป็นวันที่ช่างกล้องผมขอมาทำงานโดยไม่รับเงินเดือน
อ๋ โอ้ก็ไม่ต้องรับโดยตลอดเลยก็ได้นะคะ
อันนั้นอันนั้นก็ดูแลเลวไปหน่อยนะฮะไม่ได้ครับเราเราเราให้เขามาช่วย
เฮ้ยเขามีแอบมองหน้าค่ะ
เราเขาแอบมองหน้าอันเขามาช่วยเราเราก็ต้องให้แต่ว่าล่าสุดคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
นางงามรุ่นพี่ Miss Thailand World ปี
อ่า
สองพันเก้า
ค่ะ
นางงามหุ่นยอดเยี่ยม
อืม
นางงามขวัญใจช่างภาพนางงามประจำปีผมพลาดรางวัลอะไรไปไหม
สื่อมวลชน พอละ
ไม่ใช่มีแค่นั้นใช่ไหม
หมดแล้วค่ะ
คนอะไรปีหนึ่งฟาดไปสามรางวัลวันนี้เป็นวันของเธอเพราะเธอจะพาไปชมเบื้องหลังหลังจากที่มีสาวงามมาเป็นร้อยเขาจะคัดเหลือสามสิบคน
ทุกรางวัลเลย เข้าไปในนั้น ถูกต้องค่ะ
อ่าแล้วคุณพาช่างกล้องไปทำไงหน้าตายิ้มแย้มอ่ะ
โอ้โหช่างกล้องนี้หน้าตา happy มากค่ะพี่แชมป์ค่ะ
ครับ
เพราะว่าวิวนะคะพาคุณผู้ชมไปดูเบื้องหลังเจาะลึกเลยเข้าไปดูตั้งแต่การแต่งหน้าผมเลยแล้วก็การเตรียมตัวเวลาจะถ่ายภาพ
อ๋อเหรอ ถ่ายอะไร
ถ่ายถ่ายภาพ
เหรอ
ซึ่งจะแบบเห็นครึ่งนึงอะไรอย่างนี้แต่ไม่โป๊แต่ไม่โป๊
ไม่โป๊ไม่โป๊ไม่โป๊อันนี้ดูเป็นศิลปะทุกคนที่มาต้องแต่งตัวดี
ใช่แล้วก็สัมภาษณ์แต่ละคนที่เป็นตัวเต็งๆเราพูดได้เลยว่ามีรายการเรารายการเดียวได้ถ่ายในวันนั้นด้วย
อ๋อเหรอ
โหบุกเลย
เหรอ
ช่างกล้องนี่เฮฮามากตั้งใจทำงานมากเลยค่ะถ่ายตั้งแต่สิบเอ็ดโมงยันนู่นน่ะสองสามโมงกว่าจะเสร็จ
เหรอเหรอเหรอแล้วช่างกล้องเวลาถ่ายเขาว่าไง
โอ้สวยครับโอ้น่ารัก โอ้สูงเนาะ
<laughs> ปกติครับคุณผู้ชมนั่นแหละครับคือช่วงนางงาม
ใช่แล้ว
นี่คือที่เราไปสัมภาษณ์นี่คือตัวเขาเรียกตัวเก่ง
ตัวเกรงเลยแล้วก็
ตัวตัวเก่งตัวเกรงคืออย่างนี้เออ
ตัวเต็ง
ตัวเต็งตัวเต็ง
ตัวเต็งใช่แล้วค่ะสามสิบคนมีแบบอย่างนี้ด้วยพี่แชมป์
อ่า เออเขาบอกมีนักเพาะกายมาประกวดด้วย
ถูกต้องหน้าสวยมากนะคะแต่หุ่นล่ำมาก
แล้วพอแล้วแล้วพอ เหรอหุ่นล่ำมากแล้วพอช่างกล้องเห็นแล้วเป็นไงล่ำมากครับเอาไหม
ไม่เห็นชมอะไรเลยโอ้
<laughs> นี่มาไปเมาเขาไปเมาเขา
ไม่ ไม่เขาบอกว่าแบบพอโชว์กล้ามตกใจไง
อ๋อใหญ่กว่าเราเอง
โอ้โหแขน
นะ
ชกคนตายได้
ฉะนั้นวันนี้คุณผู้ชมผมก็อยากดูช่วงเขาก่อนนะฮะฉะนั้นเดี๋ยวดูนางงามดูหุ่นสวยแล้วเดี๋ยวมาดูหนุ่มล่ำได้ข่าววันนี้ถอดเสื้อโชว์ซิกแพคกันเละเทะไปหมด
ถูกต้อง อีกแล้วถอดอีกแล้ว
มันถอดนี่มันแรงบันดาลใจนะแล้วก็ยังมีช่วงจัดไป
อ่า
ไอ ที ยี่สิบสี่ชั่วโมงกับคุณเอิญเอก
ใช่แล้ว
แต่เริ่มมาตอนแรกต้องคุยเรื่องของ Hot of the Week เรื่องร้อนมาก
อืม
เรื่องนี้ทุกคนส่งมาให้ผมหมดเลย
วิวก็ได้อ่านบ้างนะคะตกใจเหมือนกันนะรถกับ
เป็นเรื่องปกติเขาฝังศพกันคุณผู้ชมฮะแต่ว่าที่บราซิลเขาบอกว่าไม่ฝังเขาจะฝังรถคันละประมาณสิบห้าล้าน
โลงศพอ่า เออ แล้วแพงมากด้วยนะรถอ่ะ
คือมีคนไปถามว่าทำไปเพราะอะไรเขาบอก
เออ
พวกคนใหญ่คนโตในอดีตของอียิปต์เนี่ยเขามีความเชื่อว่าเวลาตายไปแล้วเนี่ย ไปสวรรค์ไม่มีตังค์ไงฉะนั้นเอาสมบงสมบัติมาฝังเฝิงหมดเลย
อืม แล้วคิดว่าจะได้ขึ้นของพวกนี้จะได้ขึ้นไปเหรอ
อ๋อไม่ได้ขึ้นหรอกครับไอชาวบ้านมา <laughs> ขุด
หนูก็ว่า
แต่มันมันมันเป็นเรื่องที่แปลกตรงที่ว่าเขาจะเอารถสิบห้าล้านไปฝัง
เขาอยากขับ
สื่อด่าเลย
หนูรู้แล้วเขาจะขึ้นไปขับบนสวรรค์ไง
ใช่ไงสื่อเลยด่าบอกไม่น่ารวยเลยทำไมคิดอะไรโง่ๆอย่างนั้นแม้จะมีประชาชนต่อว่าพี่แกก็ไม่แคร์บอกเฮ้ย
ก็จะฝังอะ
สิบเอ็ดโมง
เจอกัน
ฝังรถ
มาเลยสื่อมวลชน
เมื่อสื่อไปเสร็จปุ๊บมัน ทำให้เราทุกคนรู้ว่า คุณ ช่างกล้องหนึ่งช่างกล้องสองช่างกล้องสามทุกคนมีสิ่งหนึ่งที่แพงกว่ารถสิบห้าล้าน
สาม มีด้วยเหรอ
อ่าแต่จะเป็นอะไร Hot of the Week เรื่องร้อนประจำสัปดาห์ฉลาดขึ้นมองโลกชัดเจนขึ้น
อืม
เดี๋ยวไม่ต้องซื้อแว่น
เดี๋ยวต้องซื้อแว่นด้วย
แชมป์จัดไป
จัดไป
สังคมเราชอบทำบุญแต่ที่น่าสนใจคือทำกันถูกวิธีหรือไม่ทำบุญแบบไหนไม่โดนโกงไม่ทำร้ายโลกและดีสุดไปสวรรค์แน่นอนล่าสุดที่ประเทศบราซิลเขาจัดไปโดนใจคนทั้งโลกมีอยู่วันหนึ่งมีผู้ชายที่ชื่อว่าสกาปาอายุ หกสิบสอง เป็นหนึ่งในบุคคลที่ร่ำรวยและทรงอำนาจมากที่สุดคนหนึ่งของประเทศบราซิลได้สร้างความฮือฮากับคนทั้งประเทศและก็รอบโลกโดยการประกาศว่าจะทำการฝังรถหรูคันละสิบห้าล้านบาทเพื่อ คำตอบก็คือเวลาตายไปจะได้เอาไปขับบนสวรรค์ด้วยไงเหมือนอย่างคนรวยคนมีอำนาจในอดีตของพวกอียิปต์อะอียิปต์พอตายไปเนี่ยเขาจะฝังเงินฝังทองฝังสมบัติหมดโดยมีความเชื่อเวลาไปสวรรค์จะได้เอาไปใช้ต่อได้ไงโอ้โหสื่อก็ให้ความสนใจข่าวนี้มากแล้วก็ด่านะฮะว่าโอ้รวยแต่โง่จริงๆเอาของดีๆมาฝังทำไมไม่เอารถคันนี้ไปบริจาคหรือเอาไปขายแล้วเอาเงินสิบห้าล้านมาช่วยมูลนิธิการกุศลสิบห้าล้านมันทำอะไรได้ตั้งเยอะแยะมากมายไอ้บ้าเอ้ยคิดแค่นี้ไม่น่ารวยเลย แม้จะโดนชาวบ้านแล้วก็สื่อถล่มแค่ไหนนะครับนายสกาป้าก็ยังแถลงข่าวว่ายังไงก็จะฝังรถ สิบเอ็ดโมงเจอกัน นี่ครับ สื่อมากันเต็มนะครับแล้วก็พอถึงวันงานพิธีฝังรถจริงๆเกมพลิกครับก่อนที่รถยนต์จะเคลื่อนลงสู่หลุมฝังนายสกาป้าก็ประกาศต่อหน้าสื่อมวลชนว่าพี่ไม่ได้ตั้งใจจะมาฝังรถจริงๆหรอกน้องเอ้ยที่ชวนให้มาดูเนี่ยก็เพราะอยากจะเปรียบเทียบอะไรสักอย่างให้ฟังว่าคนจำนวนมากยังไม่เข้าใจการทำบุญที่ถูกวิธีเราเนี่ยกลัวเหลือเกินว่าเวลาตายแล้วจะลำบากไหม ทั้งทั้งที่ทางการแพทย์บอกว่าพอตายแล้วคุณก็ไม่รู้สึกอะไร แต่จะมีใครไหมที่คิดว่าพอฉันตายแล้วพอฉันสบายแล้วฉันจะช่วยเหลือคนที่ยังมีชีวิตในโลกนี้ยังไงคนประเทศนี้เขาด่าพี่เละเป็นโจ๊กแล้วบอกว่าโอ้โหพี่อยากจะฝังรถคันละสิบห้าล้านบาทในหลุมศพตัวเองแต่เอาจริงนะจะบอกให้ว่ามีคนจำนวนมากที่น่าโดนด่ากว่าพี่อีกเพราะว่าดันฝังสิ่งที่มีค่ายิ่งกว่ารถสิบห้าล้านเอาไม่งงฮะ อะไรอะแพงกว่าสิบห้าล้านอะรถตู้ฝังเพชรเหรอครับคำตอบก็คือเราคนส่วนใหญ่เนี่ยฝังทั้งหัวใจฝังตับฝังปอดฝังตาฝังไตซึ่งมันตลกมากเพราะมันมีคนป่วยจำนวนมากบนโลกนี้ที่เขาต้องการของดีๆเหล่านั้นแต่สิ่งที่คนส่วนใหญ่ทำก็คือกลับเอาอวัยวะดีๆที่ยังใช้งานได้ไปฝังในหลุมศพตัวเองทั้งๆที่มันยังใช้งานได้แล้วก็น่าจะช่วยชีวิตคนอื่นได้อีกเยอะให้ชีวิตยังไงก็มีค่ามากกว่าเงินสิบห้าล้านแน่นอนรถสิบห้าล้านใครมีตังก็ซื้อได้แต่ต่อให้มีเงินหนึ่งร้อยห้าสิบล้านหรือ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านแล้วป่วยแต่ไม่มีใครยอมบริจาคอวัยวะเงินกี่ล้านก็ช่วยคุณไม่ได้ มาร่วมเข้าใจกันนะครับว่าการทำบุญที่ถูกคืออะไรปล่อยนกปล่อยปลาเลี้ยงช้างอาจจะไม่ใช่การทำบุญที่ถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะสนับสนุนให้พ่อค้าแม่ค้าจับสัตว์เหล่านั้นมาทรมานหากินกับเราต่อสื่อต่างประเทศยังตั้งคำถามเลยว่าประเทศไทยขึ้นชื่อว่าเป็นประเทศที่บริจาคเงินทำบุญมากที่สุดแต่กลับมีข่าวฉาวเกี่ยวกับวัดเกี่ยวกับพระมากที่สุดยิ่งไปกว่านั้นประเทศไทยเรายังติดอันดับต้นๆเป็นประเทศที่บริจาคเลือดและอวัยวะน้อยที่สุดอาจเป็นเพราะเรารักสบายจ่ายตังค์จบแบบนั้นก็อาจจะไม่ได้บุญนะครับก่อนทำบุญต้องคิดมากๆคิดว่าเราทำบุญผ่านทางบาปหรือไม่เงินในปัจจุบันหายากเก็บไว้เถอะครับเพราะว่าเวลาบริจาคมันตรวจสอบไม่ได้ว่าให้ไปแล้วมันจะไปที่ไหนสามวิธีทำบุญที่ดีที่สุดบริจาคเงินให้โรงพยาบาลรัฐบาล บริจาคเลือด บริจาคอวัยวะ ไหนๆจะทำดีแล้วต้องดี ให้สุดครับ
สิ่งที่สำคัญมากที่สุดพี่แชมป์ก็คือร่างกายของเราเนาะ
อันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าสุดยอดประเทศไทยเป็นประเทศที่ชอบทำบุญที่สุดเห็นไหมทำบุญออนไลน์ทำบุญลงศพทำบุญอะไรก็แล้วแต่
อืม อืม ค่ะพี่แชมป์ ชอบแชร์นู่นนี่นั่นอ่าเกี่ยวกับทำบุญ
อ่าแต่การทำบุญแบบนั้นเนี่ยมันก็มีข่าวฉาว มีเรื่องคอร์รัปชันขึ้นมาเยอะแต่การบริจาคเงินให้กับโรงพยาบาลรัฐ
อืม อ๋อไม่ค่อยมีนะ
โอกาสที่จะโดนโกงหรือเอาเงินไปทำอย่างอื่นเนี่ยมันน้อยมากเรื่องเงินเนี่ยปัจจุบันมันหายากเก็บไว้เถอะครับบริจาคเลือดประเทศไทยใจบุญแต่เขาบอกว่าประเทศไทยบริจาคเลือดน้อยสุด
น้อยมาก ค่ะ เออ พี่แชมป์นี่บริจาคตลอดนะเลยอืม
ตลอด อวัยวะคนบอกว่าพอตายไปแล้วถ้าเกิดผ่าอะไรออกมามันจะพิการจริงๆเขาพิสูจน์มาแล้วนะครับทางการแพทย์ก็คือคุณไปแล้วก็ไปแล้วล่ะครับคุณคงไม่รู้เรื่องอะไรแล้วล่ะฮะ
อืม ไม่เนาะ ถึงจะห่วงพิการนี่
อันนี้ ใช่
อืม
ฉะนั้นเขาเลยบอกวันที่คุณไปสบายแล้วตับไตไส้พุงหัวใจหากมันสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้
เอาให้เขาดีกว่า
ทำผมบอกหน้ากล้องเลยว่าผมจะทำเป็นตัวอย่าง
หนูด้วยหนูว่าหนูด้วย
บริจาคอะไรก็ตามคือจะโกงหัวใจผมคงโกงยากกว่าโกงเงินผม
อืม
นะเคยมีบางคนมาขอทรงขอซองผมบอกจะไปทำบงทำบุญเนี่ยนะ
อืม
แป๊บแป๊บอ่ะมาแล้วรองเท้าใหม่ บอกจะกลับไปต่างจังหวัดเอ๊ะไม่เห็นกลับเลยฉะนั้นนี่คือวิธีคิดที่ถูกต้องก่อนเราทำบุญเราต้องคิดเพราะถ้าไม่คิดแล้วทำบุญแบบผิดๆอยู่เฉยๆนอนดูแชมป์จัดไปยังดีกว่า
ทำบุญจริงหรือเปล่า อืม
ฉะนั้นจะทำอะไรอย่าคิดแค่ว่าสนุก
ใช่ ใช้สมอง
แต่หากใครไม่อยากใช้สมองเยอะเรื่อง ไอ ที ช่วงนี้ต้องดู
ใช่แล้วค่ะกับจัดไป ไอ ที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเกี่ยวกับเทคโนโลยีต่างๆกับพี่เอิญปานระพีค่ะห้ามพลาดในช่วงหน้าค่ะ
ร่วมจัดไปโดย King Power Duty Free Yamaha